สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ช่วงนี้สบายดียังสบายดีกันอยู่ใช่ไหม ไม่มีใครเป็นคงเป็นไข้อะไรนะฮะกับแฟนเพจของเรานะครับ ก็ เครียดเนาะ ทุกวันก็มีข่าวคราวต่างๆให้ ให้ได้ต้องลองว่าเฮ้อออกมา <laughs> ผมใช้คำนี้ดีกว่า มีอะไรต้องเฮ้อออกมาจากจาก จากสื่อต่างๆ ให้เรารู้สึกว่าเออมันมันมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราวะ มันทำไมมันถึงได้เละเทะได้ขนาดนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ชีวิตมันก็ดำเนินต่อไปก็สู้กันต่อไปครับ ใครหาหน้ากากได้ หาเจลล้างมือได้ อย่างที่เขาบอก ถ้าหาหน้ากากไม่ได้ ก็เลือกที่จะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าต้องล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อย่าเอามือไปจับหน้าตัวเองเยอะมากนะครับ นั่นคือ นั่นคือทางแก้เดียวของเรา ถ้าเราหาล้างมือไม่ได้ ตอนนี้สบู่คือหนทางแย่สุด เจลล้างมือเริ่มแพงแล้ว หน้ากากหาไม่ได้แล้วในราคาที่ที่ซื้อไม่ได้ ถ้าใครมันสุขภาพยังดีอยู่ก็ ตัดใจไม่ใส่เลย ผมตัดใจไม่ใส่เลย แล้วก็ซื้อเป็น เอ่อ เป็นล้างมือบ่อยๆแทน ทุกครั้งห้องน้ำล้างมือ สองสามชั่วโมงล้างมือทีนะครับ ล้างมืออย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีร้อง Happy Birthday สองครั้งนะ นะครับ ก็บอกกันไว้แล้วกันสำหรับใครที่ถึงจุดที่ว่า ซื้อไม่ไหวแล้วว่ะ แบบผมนะครับ ซื้อหาซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ไหวแล้ว ไม่อยากซื้อขนาดนั้นแล้ว โอเค เดี๋ยวผมเบาเสียงเพลงหน่อยดีกว่า อาจจะดังไปหน่อย อ่า โอเคครับ มาคุยกันเรื่องหนังกันดีกว่านะฮะ ก็โควิด สิบเก้า นี่ก็ทำให้หลายๆคนเขาเรียกว่าหนังหลายเรื่องตอนนี้ได้ทำการเลื่อนฉายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดนะฮะ ตอนนี้ประมาณ ห้าทุ่มครึ่งของวันพฤหัสที่ สิบสอง เนี่ย เอ่อ A Quiet Place Part ทู แล้วก็ เอ่อ Fast Nine เพิ่ง delay ไปหมาดๆ เพิ่งประกาศ delay ไปเมื่อกี้นี่เลยนะครับ ตอนที่กำลังกำลังเตรียมตัวทำรูปทำภาพของเรานะครับ ตอนนี้ก็มีประกาศไปแล้วก็มี No Time to Die ที่รวมทั้งหมด Peter Rabbit สอง My Spy นะครับ สี่เรื่อง แล้วก็รอดูแล้วกันว่า Black Widow หนังที่กำลังจะพูดถึงวันนี้เนี่ยจะเลื่อนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเรามาคุยเรื่อง Black Widow นะฮะ และ Black Widow อันนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะว่าเป็น ว่าเป็นหนังที่ คิดว่าแฟนๆหลายคนตั้งตารอนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ตั้งตารอดูหนังเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะว่าเอ้ย เมื่อไหร่เขาจะมาฉายว่าเมื่อไหร่จะเข้าฉายอยากจะรู้เป็นยังไงกันแน่นะครับ จะเป็นการ โบกมือลาสการ์เลตโจฮันสันในบทของ Black Widow อันนี้ก็ก็ตั้งต่อเราดูนะฮะ React ตัวอย่างไปแล้วนะครับ ขึ้นให้บนนี้เนาะเดี๋ยวก็ดูกันได้นะครับ แต่วันนี้เรามาคุยประเด็นที่ ว่าใครอยู่ภายใต้หน้ากากของ วายร้าย Black Widow หรือว่า Taskmaster ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็นะฮะซึ่ง อย่างที่ในตัวอย่างบอกนะครับ ว่าวายร้ายตัวนี้เป็นคนนำทีมเอ่อ Red Room คนใหม่เนี่ยชื่อว่า Taskmaster พี่หมอนี่นะฮะหมอนี่นะครับ ก็ความสามารถเขาอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะฮะก็คือเหมือนใน comic แหละมีความสามารถในการที่จะเหมือนกับว่าก๊อปท่าคนอื่นได้นะว่าง่ายๆคือใน comic ก็เหมือนกับว่าเป็นอารมณ์แบบ reflex อะครับเขาเห็นคนอื่นแล้วเขาสามารถได้ว่าก๊อปท่าทางกล้ามเนื้อเงี้ยมันสามารถแบบมี reflex ที่ดีมากกล้ามเนื้อได้ก็อันนี้ก็ Black Panther อ่ะอันนี้ก็ก๊อป Hawkeye อันนี้ก็ก๊อป Spider-Man อ่ะหน้าจอผมมันจะบังนิดนึงอ่าก๊อป Spider-Man มาอ่าแล้วก็มีก๊อปใครอีก ก๊อปเอ่อกัปตันอเมริกามาอ่าประมาณนั้นนะฮะก็เป็นความสามารถหลักๆของเขาใน comic ก็มีนะจริงๆ comic แกก็ดังระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ไม่ได้ดังขนาดนั้นผมใช้คำว่าพอรู้จักแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราพอจะเห็นว่าเขาเองก็ ก็ศึกษาใช้คำว่าศึกษาคงไม่ใช่ว่าแบบก๊อปทันทีแต่ในเชิงเชิงศึกษาอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าอันนี้จะเห็นว่าดู Black Widow ในหนังเรื่องแรกของเธอนะครับที่โผล่มาคือฉากนี้มาจากฉากใน Iron Man สองนะหนังเรื่องแรกที่เธอโผล่มาแล้วก็เป็นชุดที่เธอใส่สู้วายร้ายครั้งแรกนะฮะอันนี้ก็มาชุดนี้เลยเจ๋งมากๆนะก็เป็นการทริบิวเบาๆแหละว่าเนี่ยหนังเรื่องแรกที่เธอแล้วก็เหมือนกับวายร้ายตัวนี้กำลังศึกษาคนนี้กำลังศึกษาอยู่นะครับแต่โดยปกติเนี่ยนะครับหนังมาเวลเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับว่า เขาจะบอกมาเสมอว่าเขา cast ใครเป็นวายร้ายอย่าง Iron Man ภาคแรกก็เป็นเจฟบริดเจสนะครับ Far From Home ก็เป็นใครคือไม่มีปัญหาว่าจะบอกว่าวายร้ายของหนังคืออะไรแต่เรื่องนี้เนี่ยแปลกตรงที่เขาไม่ประกาศออกมาครับว่าวายร้ายคือใครนะครับซึ่งใน comic อี Taskmaster เนี่ยก็เป็นแค่ ใช่ว่าเป็นแค่คงไม่ถูกเป็นแค่แบบเหมือนเป็นคนธรรมดาเป็นแค่แบบหน่วยชิลเป็นวายร้ายตัวนึงหน่วยชิลมาไม่ได้มีความลงความลับอะไรในแง่ของการเป็นเป็น เขาเรียกเป็นเป็นตัวละครลับเลยนะฮะไม่มีก็เป็นแบบหน่วยชิลอดีตหน่วยชิลธรรมดาสู้เก่งแค่นั้นจริงๆแล้วก็มาเป็นเชิงของทหารรับจ้างบางทีก็เป็น anti-hero anti-hero อะไรก็ว่าไปนะครับไม่ได้มีความลับเรื่องชาติกำเนิดอะไรทั้งสิ้น ทำไมเขาถึงได้มีการเปิดเผย cast ตัวละคร Taskmaster ล่ะนั่นแหละคือคำถามตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยความที่มันเป็นหนังสายลับด้วยการปกปิด ชื่อตัวละครไม่ไม่มีประกาศว่าใครเล่นเป็นตัวละครนี้ก็นำพาไปสู่ข้อสงสัยที่ผมพูดมาตั้งแต่ตัวอย่างแรกว่าเฮ้ยมันจะเป็นใครสักคนในทีมที่จะเข้ามาหักหลังหรือเปล่านะฮะเอ่อตัวแรกๆเลยที่ผมคิดแล้วก็หลายๆคนคิดเลยก็คือเมลีน่า เมลีน่าเนี่ยใน comics เนี่ยเธอเป็นเหมือนเป็นวายร้ายของ ของจะใช้คำว่าเป็นของ เอ่อ Black Widow เองก็คงพอได้นะครับเธอชื่อว่า Iron Maiden นะครับก็จะมีชุดเกราะเป็นของเธอเองนะครับคือเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็คือเกรด B มากนะครับผมอ่าน comic มาผมไม่เคยเจอเธอเลยนะฮะก็คือว่า comic บ้างแล้วก็ชุดในไวรัสเวอร์ชันไวรัสของเธอก็ค่อนข้างใกล้เคียง Taskmaster เหมือนกันนะมีชุดเกราะทั้งตัวมีผ้าคลุมหัวนะครับซึ่ง ก็โหบูบแรกเราคิดถึงถึงอันนี้เลยแล้วก็คิดมาตลอดว่าเอ้ยยังไงมันก็ต้องออกหน้าเมลีน่าแน่นอนนะครับจนได้มาดูตัวอย่างล่าสุดเนี่ยทำให้ผมเริ่ม อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบซ่อนแบบเห็นกับตาขนาดนั้นเพราะว่าอะไรฮะเพราะซีนนี้นะครับผมอยากให้นึกทุกคนนึกตามนะในตัวอย่างมันอาจจะไม่ได้เรียงไทม์ไลน์สักเท่าไหร่ซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่เหมือนกับว่าเอ่อ Black Widow แล้วก็ตัวละครของ Taskmaster กำลังสู้กันบนดาดฟ้าเหมือนกับว่าป้อมปราการยานสักอย่างของเธอเนี่ยพังทลายลงมาแล้วทั้งสองคนก็กระโดดหนีออกมาแล้ว Taskmaster ก็สู้กับ Scarlett Johansson อันนี้นะครับนะครับและซีนต่อมาเกิดอะไรขึ้นนะฮะซีนต่อมาเราก็เห็นว่าทั้งคู่ร่วงลงมาใช่ไหมตัวอย่างที่แล้วจำได้มาจะเห็น Black Widow ยืนอยู่คนเดียวใช่ไหมในท่ามกลางซากปรักพังพร้อมชุดนี้ มีซีนนี้ครับที่ทำให้ผมบางทีผมอาจจะเข้าใจผิดเพราะว่าไอซีนที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าไอสการ์เลตโจฮันสันสู้เมื่อกี้แล้วตกลงมาที่พื้นเนี่ยนะครับเธอตกลงมาแล้วเจอกับตัวละครในแก๊งครบนะไม่ว่าจะเป็นเรดการ์เดียนมารีน่าหรือแม้แต่ ตัวละครของน้องพิวนะฮะที่น่าจะเป็นตัวละครสมทบในหนังเรื่องนี้นะฮะตัวละครเอกพอๆกับ ตัวละครกับเนี่ยก็คือน้องในในบทในรับบทเป็นเยเลน่าอ่ะโทษทีเมื่อกี้ต้องดูสคริปต์นิดนึงเยเลน่าทุกคนอยู่ที่นี่ครบ ก็น่าจะหมายความว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเฮ้ย มันทีอาจจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยก็ได้นะมันจะไม่จะเป็นทั้งสองคนนี้เพราะว่าถ้าเพิ่งสู้กันมาเนี่ยมันจะแบบมีโอกาสเหรอที่แบบสู้ๆกันไปแล้วหายแล้วไปเปลี่ยนชุดแล้วก็กลับมาเจอตรงนี้อีกครั้งมันมันดูไม่ make sense เท่าไหร่สำหรับผมนะอีกอีกฉากนึงที่ผมอาจจะไม่ได้เอากราฟิกมาคือคือจะมีฉากที่เอ่อที่ เมลีน่านะครับนะครับขับยานอยู่แล้วในยานนั้นนะมีตัวละคร Red Guardian กำลังต่อสู้ อยู่ด้วยนะครับแล้วและทั้งสองคนก็ขับยานอยู่ก็น่าจะเป็นซีนนี้แหละเพราะเยลีน่าใส่ชุดขาวในซีนเนี้ยอยู่กับเอ่ออเล็กซิสนะครับ Red Guardian นะครับแล้วก็มีเยเลน่าอยู่ด้วยก็ฉะนั้นมันก็น่าไม่น่าจะเป็นไปได้อยู่อะที่แบบผมจะไปขับยานอยู่กับอเล็กซิสแล้วก็กระโดดไปสู้กับ Black Widow แล้วก็ลงมาพร้อมกับมากับอเล็กซิสอีก มันก็ดูจะเป็นไปไม่ได้ ในแง่ของ timing เลยอะมันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเราสามารถตัดทิ้งเยเลน่าทิ้งไปได้เลยว่าเฮ้ย นี่ไม่ใช่ เขาเรียกว่านี่ไม่ใช่เยเลน่าแน่นอนที่เราเล็งไว้ไม่ใช่มันตัดตัวอย่างมาให้ตัวละครนี้มันดูเป็นมีครับลมคมในแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการตัดหลอกก็เป็นไปได้ มาลองอีกคนนึงซึ่งผมว่าเป็นไปได้ยากแต่ว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับนั่นคือตัวละครของ Florence Pugh หรือเยเลน่านี่แหละ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเยเลน่าที่มาหามาติดต่อกับ Black Widow นาตาชาของเราทั้งหมดเป็นแผนของล่อเสือออกจากถ้ำออกมาเพื่อจะให้เธอแบบเอาอะไรบางอย่างเอาอะไรบางอย่างจากเธอความลับบางอย่างที่ นะครับ Black Widow ถือเอาไว้นะครับที่ต้องเป็น Black Widow เท่านั้นต้องเป็นนาตาชาเท่านั้นถึงจะรู้ว่าอยู่ที่ไหนอ่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องมีการใครสักคนที่ดึงดึงเข้าไปสนิทชิดเชื้อได้นะครับหรือบางทีคนนั้นก็อาจจะไม่ใช่เยเลน่าจริงๆก็ได้นะครับในซีนนี้ถ้าดูไกลๆเราจะไม่เห็นเป็นเสียงตีนผ่าตัดแล้วก็มีสการ์เลตโจฮันสันนะในบทนาตาชาก็บอกว่าเฮ้ยนี่ฉันจะไม่ยอมให้สิ่งที่ฉันเกิดขึ้นกับใครอันนี้เราคิดว่าเออมันจะเป็นผ่าตัดเอามดลูกทำให้เป็นหมันหรือเปล่าแบบที่ Black Widow เคยโดนมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิธีที่ทำให้เธอ ในในตอนนั้นในเอทเอาตอนเธอพูดว่าเป็นพิธีจบการศึกษาคือทำให้เธอมีลูกไม่ได้อะอะไรประมาณนั้นเป็นสายลับเต็มตัวทั้งชีวิตอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆไปซูมหน้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้รอยที่จะผ่าตัดเนี่ยมันไม่ใช่เชิงว่าเป็นรอยที่ท้องที่ตัวนะแต่เป็นรอยโครงหน้าทั้งหมด มันทำให้ผมเริ่มสงสัยว่าเอ้ย ไอฉากถ้าฉากนี้เป็นฉาก flashback เป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอเยเลน่าที่เราเห็น มันก็อาจจะไม่ใช่เยเลน่าตัวจริงคนที่ Black Widow มาร่วมจริงๆด้วยไม่ใช่ตัวละครที่นาตาชารู้จักแต่เป็นใครคนอื่นที่เข้ามาแทรกแซงแทน เยเลน่าจริงๆอาจจะเป็นคนดีเป็นน้องสาวเป็นคนรู้จักเป็นคนที่สนิทจริงๆแต่ว่าไอเยเลน่าที่เราเจอในเรื่องเนี่ยเป็นแค่ตัวปลอมที่จะพยายามจะเข้ามาเป็นเพื่อนเพื่อเอาความลับอะไรบางอย่างหรือเปล่าและตัวจริงๆแล้วมันคือ Taskmaster ที่ใส่หน้ากาก มันจะซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้นหรือเปล่าเป็นไปได้หรือเปล่า แต่มันก็กลับเข้ามาในทฤษฎีเดิมอยู่ดีครับว่าที่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะว่าไอตอนสุดท้ายที่มันสู้กับ Taskmaster มาอยู่เมื่อกี้ นะซีนเมื่อกี้แล้วต่อด้วยซีนนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเยเลน่าก็อยู่ในซีน อยู่ทั้งสามคนเรดการ์เดียนเยเลน่าแล้วก็ ในส่วนของเมลีน่าทั้งสามคนอยู่ในซีนเดียวกันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแวบไปแวบมาได้โดยที่อีกคนหนึ่งไม่รู้ แล้วเลยก็นำไปสู่ทฤษฎีที่สามของผมนะฮะซึ่งเป็นทฤษฎีที่บ้าบอที่สุดเลยคือ ทั้งหมด ร่วมมือกัน อ่าไม่ว่าจะเป็นเยเลน่าเมลีน่าแล้วก็เรดการ์เดียนทั้งหมดสามคนร่วมมือกันหรือเปล่าเพื่อดึงความลับบางอย่างออกมาจากนาตาชา อย่าลืมนะฮะว่า หนังเรื่องนี้เป็นหนังสายลับมันจะมีการหักหลังอยู่แล้วและเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ที่เราเห็นทั้งหมดในเรื่องนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไปได้เฮ้ยเดี๋ยวมีเยเลน่าไปสู้กับ สู้กับ Taskmaster เดี๋ยวมีภาพ Taskmaster ไปสู้กับเมลีน่าเยลีน่าสลับกันไปเป็นไม่ได้หรือเปล่าว่าไอ้สองคนเนี่ยมันรู้กันอยู่แล้วแต่มันสลับกันไล่ล่าเพื่อให้หลอกนาตาชาได้ว่าใครเป็นเออใครเป็น Taskmaster กันแน่เพราะเฮ้ยถ้าเราถ้าเห็นครั้งหนึ่งว่าเฮ้ย Taskmaster มันสู้กับเมลีน่าเฮ้ยแสดงว่าเมลีน่าไม่ใช่ Taskmaster สู้กับเยลีน่าอ้าวแสดงว่าเยลีน่าไม่ใช่แต่อาจจะไม่ได้คิดถึงขั้นว่าเฮ้ยไอ้สองคนเนี่ยจะร่วมมือกันแล้วก็คอยสลับกันใส่ก็ได้เพื่อเป็นการหลอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าให้สบายใจให้นาตาชาสบายใจว่าเฮ้ยวายร้ายคนนี้เนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ตัวเดียวนะเอ้ยไม่ได้เป็นแค่คนใดคนหนึ่งในนี้นะให้ให้เธอตายใจจนได้นะก็อันนี้อาจจะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าเฮ้ย ที่สู้กันอยู่เมื่อกี้ไอเยเลน่ามันอยู่กับเรดการ์เดียนก็จริงนะแต่ขณะเดียวกันไอตัวไอไอเมลีน่าโทษทีชื่อมันคล้ายกันเมลีน่าอยู่กับเรดการ์เดียนกำลังอยู่บนขับยานเนี่ยไอตัวนั้นเยเลน่าก็อาจจะหายไปไปสู้กับแทสมาไอ้กำลังใส่ชุด Taskmaster สู้กับเอ่อ Black Widow พอลงมาก็ต่างคนก็ต่างกับไปสลับเปลี่ยนชุดตัวเองมาเรื่อยๆแบบนี้ทั้งเรื่องหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮอลลีวูดเล่นแบบนี้นะจะมี Scream ผมจำไม่ได้ภาคหนึ่งหรือภาคสองอะที่มันเฉลยอันนี้ spoil นะเฉลยว่ามีวายร้ายสองคนผมจำเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าประมาณนั้นแหละนะครับเป็นการหลอกที่ผมเห็นครั้งผมดูหนังครั้งแรกผมแบบเฮ้ยมันหลอกกันนี้เลยเหรอวะแต่ว่ามันก็เนียนกริบก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าทั้งสองคนสลับกันใส่ชุด Taskmaster แล้วก็ทฤษฎีสุดท้ายแล้วก็เป็นทฤษฎีที่เมืองนอกอันนี้ผมไม่ได้คิดนะแต่เมืองนอกเขาคิดกันมาเลยคือบางทีแล้วเขาอาจจะเป็นตัวละครที่ ไม่ได้ถูกพูดถึงในตัวอย่างหนังเลยแต่เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่อยู่บนใบปิดนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยรับบทโดยพี่ผิวสีคนนี้นะครับชื่อว่าเมสัน หรือว่า The Agent ใน comics นะฮะก็เป็นเหมือนตัวละครเป็นหน่วยชิวอดีตหน่วยชิวแล้วก็เขาบรรยายตัวละครว่าเป็นเหมือนกับเป็น เพื่อนของนาตาชาแล้วก็เหมือนกับเป็นแบบ อาจจะมีความระบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกักอะไรกันได้ประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขานี่แหละก็เป็น Taskmaster จริงๆแหละก็เป็นคนที่ล่อลวงนาตาชาอาจจะเป็นคนที่ทำให้นาตาชาต้องมาเหตุการณ์ทั้งหมดก็อาจจะเป็นคนนี้อยู่เบื้องหลังจริงๆก็ได้เพราะว่าเขาแทบจะไม่อยู่ในตัวอย่างไหนเลยนะครับแล้วโผล่มาใน marketing ที่น่าจะเป็น Final Trailer หรือว่าตัวอย่างสุดท้ายใบปิดสุดท้ายของของหนังเรื่องนี้แล้วนะฮะก็โผล่มาปุ๊บตรงนี้แล้วก็แทบจะไม่มีการพูดถึงเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้สำคัญจริงๆจนขั้นไม่ไม่มีการพูดถึงในตัวอย่าง แล้วคุณมาใส่ใบปิดทำไมใช่ไหมมันก็ไม่มีเหตุผลที่ใส่บนใบปิดเอาเป็นแค่ชื่อก็พอเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างที่ ที่หนังต้องการจะบอกต้องการจะเล่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่ามันออกมาตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นทฤษฎีอีกอย่างหนึ่งที่ในอินเทอร์เน็ตเล่ากันนะแต่สำหรับผมนะ สำหรับผมนะถ้าให้ผมเลือกนะว่าเอ้ย มันจะออกหน้าไหนมันจะออกเป็นแบบไหนมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนที่ทำให้เราผมแบบว่า happy ที่สุดนะให้ผมเลือกผมอยากเลือกว่าแบบทุกคนร่วมมือกันเว้ยเมลิน่าเยเลน่าเลดการ์เดียนทั้งสามคนร่วมมือกันหลอกลวงนาตาชาเพื่อเอาข้อมูลเอาความลับเอาของบางอย่างที่รู้ในมีแต่นาตาชาที่รู้เท่านั้นมาครอบครองให้ได้ถ้าเป็นแบบนั้นนาตาชาจะรู้สึกเจ็บปวดที่สุดว่าครอบครัวของเธอแม่งแบบ แม่งหักหลังทรยศเธอที่สุดแล้วก็เป็นแบบสมแบบหนังสายลับที่แบบเชื่อแม่งต้องแบบหักหลังแบบเจ็บปวดมากที่สุดอะแบบหนังสายลับที่ผมชอบมากสุดคือ Casino Royale ที่ที่โอเคหนังเหมือนมันจะจบแล้วแต่มาหักหลังตอนสุดท้ายว่าไอ้เมียคนที่พระเอกรักที่สุดทุ่มเทชีวิตทั้งหมดยอมเลิกเป็นสายลับทั้งหมดทั้งชีวิตอะ มันคือคนที่หักหลังถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะคือก็คือทั้งโดนทั้งสามคนหักหลังและสุดท้ายก็อาจจะมีสักอาจจะเยลีน่าจะกลับใจว่าพยายามจะช่วยนาตาชาในตอนท้ายที่สุดเขาทำให้เธอหยิบเสื้อกั๊กของเยลีน่ามาเป็นเหมือนที่ระลึกติดตัวมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีคนอื่นอยู่อีกมันนะหน่วย Red Guardian คนอื่นล้อมก็น่าจะน่าจะหยิบมาช่วยในอเวนเจอร์ใช่ไหมแต่หายไปเลยผมก็เป็นไปได้ว่าทุกคนน่าจะมองเท่งกันไปหมดในเรื่องนี้เพราะว่าอาจจะเกิดการฆ่ากันเองเพราะว่ามีการหักหลังทั้งหมดก็เป็นไปได้นะครับก็ถามมาดูแล้วกันนะครับคุณเชื่อมั่นในทฤษฎีไหนหรือคุณมีทฤษฎีอะไรที่แตกต่างจากผมก็ลองมาแชร์กันได้ด้านล่างนะครับนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะฮะล้างมือเยอะๆเนาะนะครับกับช่วงนี้นะครับดูแลตัวเองกันให้มากๆนะครับแล้วก็เจอกันอีกครั้งอย่างที่บอกพยายามจะทำทุกวันนะแต่ช่วงนี้บอกตรงก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนกันนะฮะก็มาเมื่อมาแล้วกันเจอกันได้ห้าโมงครับวันนี้ผมดีจากตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอากดสคริปต์ก่อนเอาเอาไม่มาอีกมามาแล้วมาแล้ว